ผมชื่อสมิธโชตการรุ่งโรจน์ครับ ชื่อในเกม IM1TATION ครับ
ชื่อ IM1TATION นี่มาจากไหนยังไงครับ
ชื่อ IM1TATION มาจากการที่ผมไป search ชื่อในเว็บครับ แล้วก็ไปเจอชื่อนี้มันก็เท่ดีครับ ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อในเกมเลยครับ
เราเริ่มเล่น Speed Drifter ได้ยังไงครับ
ผมเริ่มเล่น Speed Drift ได้เพราะว่าเพื่อนๆชวนผมมาเล่นครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็ไม่ได้มีเกมอะไรชอบเป็นพิเศษก็เลยเล่นๆดูก็สนุกดีครับ ก็เลยเล่นต่อไป
ตัดสินใจยังไงถึงเข้ามาร่วมแข่งขัน Speed Drifter ครับ
ที่ผมตัดสินใจเข้ามาแข่งขันเกม Speed Drifter นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบความท้าทายและการแข่งขันครับ ผมก็เลยเลือกที่จะสมัครลงในรายการต่างๆ เพื่อเก็บประสบการณ์ครับ และเป้าหมายสูงสุดของผมก็คือการเป็นแชมป์โลกครับ
ผลงานการแข่งขันที่ดีที่สุดของเราคืออะไรครับ
ผลงานการแข่งขันที่ดีที่สุดของผมก็จะเป็นรอบ Elimination Circuit นะครับ รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีครับ เล่นได้ค่อนข้างดีไม่ค่อยมีจุดผิดพลาดอะไรเยอะครับ
ตอนนั้นเราได้อันดับเท่าไหร่ครับ
รอบ Elimination Circuit ผมได้อันดับ1นะครับของรายการ
มั่นใจขนาดไหนในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
การแข่งขันครั้งนี้ผมมั่นใจ 100% ครับ เพราะว่าผมซ้อมเยอะครับวันละ 3-4 ชั่วโมง และซ้อมทุกๆด่านเลยครับ แม้จะเป็นด่านที่เขาใช้ในการแข่งหรือว่าด่านปกติครับ ผมก็ซ้อมทุกด่านเลย
ในความรู้สึกของเราครับ ประเทศไหนน่ากลัวที่สุดที่ต้องเจอครับ
ประเทศที่น่ากลัวที่สุดผมว่าไม่มีครับ แต่ว่าที่ผมกลัวจะเป็นรายบุคคลของแต่ละประเทศครับ เช่นประเทศฟิลิปปินส์ก็จะเป็นสแตนนะครับ ที่กลัวเพราะว่าผมไปดูใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook มาครับ เพราะว่าเขาเล่นได้ดีมากแล้วก็เล่นไม่พลาดเลยครับ
เนื่องจากเราเคยเป็นแชมป์ในรายการ Elimination Circuit มันส่งผลอะไรกับเราบ้างหรือเปล่าครับ มีความกดดันไหมหรือว่ายังไง
ทำให้ผมกดดันครับ เพราะว่าผมตื่นสนามครับ แล้วก็ตื่นเต้นกับทุกอย่างครับ ทำให้ผมเล่นออกมาอาจจะไม่ดีครับ แต่ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ เพราะว่าผมเป็นตัวแทนประเทศไทยครับ
ฝากอะไรถึงผู้เข้าแข่งขันชาวต่างชาติไหมครับ
ก็ฝากไว้นะครับว่าผมดูมาหลายครั้งแล้วครับ ผมจับทางออกนะครับ ผมเตรียมตัวมาดีครับครั้งนี้ ผมเชื่อว่าผมล้มคุณได้ครับ
มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆชาวไทยบ้างครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะเล่นให้เต็มที่นะครับ จะสู้สุดความสามารถเลยครับ ยังไงก็ฝากทุกคนมาติดตามช่อง IM1TATION ด้วยนะครับ